สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดูไม้ในดวงใจอีกต้นหนึ่ง ที่รู้จักตั้งแต่สมัยเริ่ม หัดเดินป่าศึกษาสมุนไพรใหม่ๆนะคะ ไม้ต้นนี้มีชื่อว่า ต้นโคลงเคลงค่ะ จริงๆต้นโคลงเคลงเขามีหลายชื่อนะคะ ถ้าหมอพื้นบ้านที่ท่านค่อนข้างละเอียดนะ ท่านจะมีคำเรียกเอาไว้อย่างนี้ ถ้ากลีบห้าใบน่ะ ถ้ามีห้ากลีบเนี่ยค่ะเขาจะเรียกว่าโคลงเคง แต่ถ้ามีหกกลีบก็คือจะเรียกว่า เอ็น อาร์ มีคำคล้องจองไว้ว่า โคลงเคงห้า เอ็น อาร์ หก อันนี้มีห้ากลีบก็เรียกว่าโคลงเคง แต่โดยรวมๆแล้วคนก็จะเรียก ว่าโคลงเคง นะคะ แล้วก็ เอ็น อาร์ ต้นนี้ก็จะเป็น ทางอุบลราชธานีกับเชียงใหม่จะเรียกว่า เอ็น อาร์ กับต้นอ้าน้อยนะคะ แล้วก็ทางภาคกลางจะเรียกไม้ต้นนี้ว่า พญารากขาว ขึ้นชื่อว่าพญารากเนี่ยมันจะมีสามสี พญารากขาวก็คือต้นนี้โคลงเคงหรือ เอ็น อาร์ พญารากดำจะหมายถึงต้นทรายเด่นหรือกระเจียน แล้วก็พญารากเหลือง จะหมายถึง ต้น มหาดหนุนหรือมหาดที่มีขนาดใหญ่ที่เป็นสายพันธุ์ของพวกขนุน ค่ะ เท่าที่ได้ยินก็จะมีสามอย่าง ใครที่มีมากกว่านี้นะคะ มีพญารากสีอื่นก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เรามาดูลักษณะ ต้นโคลงเคงหรือ เอ็น อาร์ หรือพญารากขาวเป็นไม้พุ่มนะคะ ความสูงเท่าที่เคยเห็นจะเห็นสูงท่วมหัวค่ะ ถ้าอยู่ในป่าธรรมชาติเนาะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร กิ่งก้านเขาจะเป็นสี แดงเข้ม ทีนี้โคลงเคลงเองก็มีหลายชนิดนะคะ บางชนิดก็มีขนปกคลุมชัดเจน ต้นนี้มาจาก ทาง จังหวัดเป็นของจังหวัดนครราชสีมาของเราเองนะคะ ไม่ไม่มีขนที่ชัดเจน ดอกเขาจะอยู่ที่ปลายกิ่งนะคะ ออกดอกเป็นช่อๆ ทยอยบาน มีดอกย่อยประมาณ สามถึงห้า ดอก อันนี้น่าจะเกิน ช่อนี้น่าจะเกิน ดอกจะมีตั้งแต่สีชมพูออกม่วง คือสีของดอกมันก็จะ เป็นโทนประมาณนี้ค่ะ อาจจะมีชมพู หรือม่วงอ่อนกว่านี้ก็ได้นะคะ เวลาบานเขาก็จะอ้าออก อันนี้ต้องการแดดนะคะ ไม่งั้นถ้าแดดไม่พอเขาก็จะหุบๆประมาณนี้ แต่ถ้าแดดได้แดดเต็มที่เนี่ย เป็นไม้ป่าดงดิบก็จริง แต่ว่าก็เป็นไม้ที่ชอบแดด เพราะนั้นเขาจะอยู่ชายป่า ไม่ได้อยู่กลางป่านะคะ เขาก็จะอ้าออก เกสร ข้างในสุดเป็นสีเหลืองและข้างนอกก็เป็นสีม่วง นะคะ ลูกกินได้ ผลก็เป็นสีม่วงเข้มนะคะ มีรสหวาน เพราะฉะนั้นนอกจากเป็นไม้ดอกสวยแล้วก็ยังสามารถเป็นไม้ป่าที่รับประทานผลได้ แต่ดอกไม่มีกลิ่นนะคะ ทีนี้สรรพคุณทางสมุนไพรของต้นโคลงเคลงหรือ เอ็น อาร์ หรือพญารากขาวมีอะไรบ้าง เขาก็จะใช้รากของ เอ็น อาร์ นะคะ ฝนทาแผล ตั้งแต่แผลไฟลำทุ่ง แล้วก็แผลสดต่างๆ ฝนกับน้ำซาวข้าว อมรักษาแผลในปากนะคะ หรือตำกับมะนาวหรือสารส้มแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยก็ดีมาก รากเขาจะมีรสขมนะคะ อันนี้ยังอยู่ในถุงอยู่เลย รากมีรสขม ซึ่งแน่นอนรสขมก็ช่วยบำรุงธาตุเจริญอาหาร แล้วก็บำรุงกำลังแก้อ่อนเพลียชูกำลังบำรุงตับ ไตและดี นั่นก็คือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า พญารากขาวนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้เรื่องของการบำรุงกำลัง ทั้งต้นรากและใบหรือส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ ต้มกินสำหรับการที่ แม่อยู่กรรมคือแม่หลังคลอดนะคะ เขาเรียกว่าผิดสำแดง จากการกินของแสลง แล้วก็ใช้ในรายที่มีการตกเลือดมากผิดปกติ ดอกใช้เป็นยาระงับประสาทและห้ามเลือด ในคนที่เป็นริดสีดวงทวารนะคะ แล้วก็รากเป็นยาดับพิษไข้ อย่างที่บอกแล้วว่า สมุนไพรที่มีรสขมแน่นอนก็ต้องรับดับพิษไข้ เจริญอาหารบำรุงธาตุ บำรุงตับไต แล้วก็บำรุงน้ำดี ก็เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรและไม้ประดับ ที่ที่น่าสนใจนะคะ จะเป็นคนละตัวกับโคลงเคลงเลื้อยนะคะ ต้นนั้นเราจะเห็นในตลาดไม้ประดับเยอะ อันนั้นเป็นไม้นอก น่าจะมาจากออสเตรเลีย แต่นี้เป็นโคลงเคลง ของไทยเรานะคะ จากป่าทาง นครราชสีมาของเราเองนะคะ แล้วก็อย่างที่บอก ถ้าเป็นหมอยาพื้นบ้านที่ท่านเก่งๆ ท่านจะแยกว่า โคลงเคลง ห้า เอ็น อาร์ หก นะคะ แต่บางคนก็เหมารวมว่าต้นนี้ก็คือจะเรียกว่าโคลงเคลงหรือ เอ็น อาร์ เลยก็ได้นะคะ วรากรสมุนไพรก็ฝากไม้ดอกสวย ต้นโคลงเคลงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆที่เราจะพยายามนำเสนอ ไม้เก่าไม้ไทย ไม้โบราณ ไม้น่าปลูกน่าสะสมนะคะ สวัสดีค่ะ